คือสีจางไปเยอะเลยอ่ะ เหมือนกินอันนี้เลยอ่ะ ชานม วาย ได้อยู่ ก็ไม่แย่ เหมือนกินชานมอะสภาพสีตอนเนี้ย ช่างมันเถอะ มันก็กินได้เหมือนกันแหละ ชิมซิรสชาติจะเป็นยังไง หลังจากใส่นมโอ๊ตไป อืม เหมือนชานมเลย กลิ่นกาแฟอะหายไปเลยอะ มีแต่นมโอ๊ตกบอะ อืม เหมือนกินชานมอะตอนเนี้ย คือกลิ่นกาแฟหายไปหมด ความแรงของกาแฟคือหาย กลิ่นอะยังมีอยู่ แต่แค่ว่ารสชาติอะตอนเนี้ยเหมือนกินชานม อืม คิดว่ากินแบบเนี้ยไม่น่าทำให้ตื่นนะ อืม เรียบร้อย ส่วนที่เหลือนมโอ๊ตก็เดี๋ยวไปกิน ดูดที่เหลือเอาเองแล้วกัน นี่เดี๋ยวก็จะกินอัลมอนด์